ว้าว พอได้ครับพอได้
Sean on the beat.
ทีพีทีทีพีทีโยเอ้ทีพีทีเที่ยวไปทั่วโย
โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ TPT เที่ยวไปทั่ว กับปั๊มนะครับ วันนี้ผมขึ้นมาถึงบนเกาะช้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ ซึ่ง EP 1 2 เนี่ย ถ้าใครได้ดูแล้วก็จะเห็นภาพเนาะว่าเราผ่านตรงไหนมาบ้าง แต่ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ เรามา เลี้ยวซ้ายมาเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านสลักเพชรนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านท้ายสุดของฝั่งซ้ายเกาะช้างนะครับ เพื่อจะไป ดูว่าเราจะพักที่ไหนกัน โอเค ลองติดตามดู และระหว่างทางนะครับ ตอนนี้ก็ จะสังเกตว่ารถน้อยมากเลยนะครับ เนื่องจากเป็นวันธรรมดาด้วย ซึ่งเขาก็ เริ่มจะทยอยมาเที่ยวกันแล้วแหละ เนื่องจากโควิดก็เริ่มเบาลงแล้ว ถ้ายังไงก็มาเที่ยวเยอะๆนะครับ ฝั่งทั้งสองฝั่งเลย
ยังเลย ตอนแรกก็ว่าที่อุทยานเขาก็บอกให้ไปนอนกลางเต็นท์ด้วยเนอะ ใช่ มันร้อนก็เลยหาที่บ้านพัก เอาแหลมนะสักครั้งหนึ่งก็ดี
นี่ไงเดินดิ่งขึ้นไป
แต่มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้
เนี่ยมันต้องเดินอ้อมจากทางนี้ไปเนี่ยมันจะได้ชันน้อยหน่อยเห็นไหมมันต้องออกเงี้ยถ้าเดินตรงนี้ไม่ไหวหรอกชัน
ตอนนี้เรากำลังคุยกับคนพื้นที่นะครับ ซึ่งเขาก็ มีที่พักอยู่แถวแถวหมู่บ้านสลักเพชรนะครับ ก็แนะนำเรื่อง จุดเที่ยวที่เป็นจุดเที่ยวบริเวณใกล้ๆที่พักเรานะครับ ก็จะมีเขาแหลมนะครับ แล้วก็ จุดร้านกาแฟ Attitude นะครับ แล้วก็ดอยนกเงือก แล้วก็หวายเเฉก โอเค เดี๋ยวเราเลือกดูว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
ตรงนี้วันธรรมดาไม่น่าเยอะ
วันจันทร์ก็มีแต่คนเหงาเหงา
อ๋อเห็นพี่ติ๊กเกษราเห็นมาอยู่แล้วก็ไปนกเงือกเหมือนกันนี่ใช่ไหมแกก็ไปนกเงือกเหมือนกัน เป็นไก่จินเหรอไหน
ไอที่ไหน
เป็นไก่จินใช่ไหม
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่เลย บ้านชาเลเกาะช้างนะครับ อันนี้เป็นที่พักที่ว่าเราตอนแรกเราแพลนว่าจะ ไปนอนที่อุทยาน แต่ตอนนี้พอดีอุทยานเขาไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ ให้ใช้บริเวณกลางเต็นท์เราก็เลยต้องหาโฮมสเตย์ สวยๆมาฝาก โอเคเขาได้ที่นี่มา
TPT โยเอ้ให้พวกเราพาไปเที่ยวโยเอ้พาคุณไปเปิดหูเปิดตานะ ไปกันทุกที่ที่ยังไม่เคยผ่านตา เปิดโลกให้มันกว้างกว่าสิ่งที่ผ่านมา พาคุณเที่ยวไปทั่วจากที่เคยสัมผัสมา TPT เที่ยวไปทั่วโยเอ้ TPT TPT โยเอ้ TPT เที่ยวไปทั่วโยเอ้ TPT TPT โยเอ้ TPT จะพาคุณไปกับสิ่งที่แปลกใหม่ ทั่วทุกทิศไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลจะขึ้นเหนือลงใต้เราจะพาคุณบุกไป PTT เที่ยวไปทั่วเที่ยวให้สุดไม่เหมือนใครวะจะอยู่ไหนก็เปิดช่องเราดูได้ จะเรียกอาม่ามานั่งดูยังได้ รายการของเราพาเที่ยวดูกันตามสไตล์ ถ้าคุณไม่ดูรับรองจะเสียดายวะ TPT TPT โยเอ้ TPT เที่ยวไปทั่วโยเอ้ TPT TPT โยเอ้ให้พวกเราพาไปเที่ยวโยเอ้ดูกับ Family ดูกับช่อง TPT ดูได้ทุกที่ ดูได้ทั้งปัตตภีเหนือใต้ออกตกเดี๋ยวพาลุยไปทุกที่ TPT เรื่องเที่ยวและ MVP เปิดดูได้ทุกที่ไม่ว่าจะน้องหรือจะพี่ เดี๋ยวพวกเราไปเที่ยวไปกันให้ทุกทิศ เที่ยวไม่มีวันหยุดตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์ เที่ยวกันไปทุกที่กับช่อง TPT
ก็ วันนี้จะไปที่หวายเเฉกนะครับ เขาบอกว่าเป็น Secret of เกาะช้างเลยนะครับ ก็เราก็ ไม่ควรพลาดที่จะไป ก็ยังไง ใครอยากติดตามคลิปอะไรก็กดติดตามช่องไว้เลยนะครับ TPT เที่ยวไปทั่ว Let's go ไป นี่นะครับเราก็กินข้าวกัน กินข้าวเสร็จเราก็จะไปกันที่ เขาแหลมนะพี่
คิดถึงแอร์เลย
<laughs> เอ้ยเราเดี๋ยว ช่วงอื่นก่อนนะพี่นะช่วงที่มันแบบเย็นๆอ่ะ เราจะขึ้นไปที่เขาแหลมนะครับตรงนี้ แต่วันนี้เราไปหวายแฉกก่อน
พี่พุทธพี่พุทธ พี่พุทธ โอ้โห โอ้โหทางเมื่อกี้ โอ้โหทางชันมากตรงนี้ พอได้ครับพอได้ โอ้ โอเคเลยโอเคเลย ยอดสุดยอดเลยพี่ ว้าว พี่ไปเลย โอเค ตรงนี้ชันมากครับ ก็ไหวไปได้อยู่ โอ้ แม่ โอ้โห โอ้เจ๋ง มันกางเต็นท์ได้ด้วยเหรอ ท้ายอ่ะ แต่ว่ามันลึกก็เลยเปลี่ยนเป็นตรงถุงอ่ะพอจากตรงถุงปิ้งเกือบเข้าป่า
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่
ไม่มีขนมมากินเลยว่ะ
ขนมมากินไม่ใช่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ หวายแฉก
มีแต่น้ำไม่มีขนมเลย
หวายแฉกนะครับตอนนี้ก็เส้นทางที่เข้ามานี่ถือว่า โหดพอสมควรเลย ก็ คงเห็นตามคลิปแล้วนะครับ ส่วนด้านเนี่ยทะเลอ่ะใสมากเลยครับแต่ว่า น้ำมันลงช่วงนี้ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูภาพมุมสูงแล้วกันจะได้เห็นแบบทั่วๆ โอเคครับ
เป็น4 โมงนะครับ มึงยืนตรงปลายเลยนะ เห็นป่ะมันจะมีเหมือนมีคนมาเขย่ามึงอะ ตรงปลายดิไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หน้าถีบว่ะ ลงไปดิ
เหี้ย
ไปเจอจุดอ่อนมันไง
อะไรน้ำพุ่งเหรอ
พุ่งนี่ ตายกูเลย
เฮ้ยหอมไม่ก็บอกว่ามะพร้าวอาจจะมี 3จุดใช่ป่ะมันมีจุดนึงที่เป็นจุดอ่อนมันอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยความดันไอ้เหี้ย รีบลุกว่ะไอ้เหี้ย
นี่ไงจิ้มเจอดีแบบ
ป๊อกเลยอ่ะ
ไหนมึงกินก่อนดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเว้ย มีน้ำเปล่าอ่ะ
พุ่งไปหมดเลย
เออกูฟิตเลยนะ
นี่เดี๋ยว
ใส่แก้วดิใส่แก้วดิเอา
เดี๋ยวแก้วมาดิ อ้าวไหนไอ้สัตว์
ไหน หมดแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไหน
เว้ย
หมดแล้วจึงเที่ยวแล้วนะ
ไม่มีเนี่ยมีรูอยู่มั้ย
เออหมดแล้วมึงเขย่าดิเขย่ามีป่ะ จบ
อ๋อ ไม่มีหมดแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เราพบปัญหาแล้วนะครับ ก็คือ จังหวะที่เราขึ้นเนินมาเนี่ย มีรถกระบะสวนมานะครับ ทำให้รถผมต้อง หยุด ชั่วคราว
ควันท่วมเลย พี่อยู่หน้าก็ได้นะพี่อยู่หน้าก็ได้ อ๋อ
เนี่ยครับ จังหวะนี้ครับ เริ่ม รถเริ่มเกียร์หนึ่งเริ่มไม่มีกำลังที่จะส่งไปนะครับ เนื่องจากเนินมันเยอะแล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้แหละ ไม่ไปแล้วครับ เกียร์หนึ่งนี่เกียร์หนึ่งนะครับ ทางชัน อันนี้ผมใช้เท้าถีบไปเรื่อย มันน่าจะใกล้แล้วล่ะ ตอนนี้ โอ้โห ควันท่วมเลย ครับ แล้วสุดท้ายก็เนี่ยแหละครับ
พังเดี๋ยว
พอเร่งไปทีนึงด้วยเกียร์หนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
มันน็อกครับมันน็อกไปเลยครับ
ไม่หมดพี่
ผมมาใช้กำลังดันที่มาจากเนินเมื่อกี้
แต่เดี๋ยวเมื่อกี้มันใช้กำลังเกียร์หนึ่งเยอะ
เยอะมากเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ เดี๋ยวรอดูเป็นไงต่อนะ
จอดพักมันแป๊บนึงก่อน เรียบร้อยครับเจอปัญหานิดนึงคือ เราไม่ได้ใช้ความเร็วขึ้นมาเนาะ มันก็เลยอ่ะ
มันต้องไต่อะมันก็ต้องแบบ บิดลงเข็นให้มันตึ๊ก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 ไปอะ
ต้องลองดูเมื่อกี้มันดับไปเลยนะครับ ตรงนี้มีรถ เราอยู่ตรงจุดชมวิว อะไรเนี่ย ตำบลเกาะช้างใต้ กิ่งอำเภอเกาะช้างนะครับ ติดอยู่ตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวลองไปดูอีกที ตรงนี้ก่อนนิดนึง
อย่าหาทำ
อันนี้คือ
รถมึงอะ รถมึงอะอย่าหาทำ
Y80 นะครับตอนนี้
กูน่าถ่ายตอนควันท่วมตอนมึงเข็นไว้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย อย่าหาทำ
ได้เข็นสองรอบนะขากลับ จังหวะดันขึ้นเนินนะครับ
นี่นะเนี่ย
เกียร์หนึ่งไม่ไหว
ปั๊มเปลี่ยนเอาโนมาขึ้นไปก็ได้เนี่ยจอดตั้งเจ็ด
ได้สลับรถนะ อ๋อก็
เฮ้ยแต่ถือว่าโอเคแล้ว ไอ้เรื่องไม่ให้ล็อกไปหลบไปจอดหลบให้รถกระบะคันนั้นไง
พอดีมีจังหวะที่เราต้องจอดหลบ
มันก็เลยเป็นอย่างนั้นเลย
รถสวนเนาะ แล้วตอนนั้นก็ ทำให้เราต้องหยุดกลางเนิน แล้วรถผมพอบิดขึ้นไปเนี่ยกำลังส่งมันไม่มีนะฮะ
เครื่อง80เอง
ใช่แล้วได้พี่พุทธมาดันตูดหน่อย
ว่ามันหายไปเงียบจังวะ
<laughs> มันเร่งไม่ไปเลยแล้วมันมีดับด้วยนิดนึง โอเคครับแต่
ว่าแรงอัดไม่พอแล้ว
มันก็ไปได้แหละแต่ว่า
แต่ว่ามันไปไม่ได้
ไปไม่ได้บางครั้ง <laughs> โอเค
ชั่วโมงนั้นคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมาในทันที
ครับ
กูมา
<laughs>
หาร้านเย็นๆกินเถอะไอ้เหี้ย
ทำไม
สำหรับ ไออะไรนะลืมชื่อไปเลยนะ
หาดไหวแหก
หาดหวายแหก
ไหวแฉก
อ้าวหาดหวายแฉกก็จบเท่านี้นะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาที่พักนะครับก็ วันนี้ก็เหนื่อยมากเลย กับหวายแฉกของเรา ต่อไปก็คือ พายเรือพักผ่อน เปิดแอร์เย็นๆแบบนั้นบ้างดีกว่าโอเค
ไปกินไข่เต่าจ้าไปกินไข่เต่า ข้ามฟาก
ไปแล้วครับ เรือข้ามฟาก
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่ ด้านนอกคือเป็นอ่าว
อาทิตย์กำลังตก
ส่วนฝั่งนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ แสงสวยมากครับตอนนี้
โอเคครับ แล้วก็จบด้วยบรรยากาศชิลๆ บริเวณสลักเพชรนะครับ แล้วยังไงก็ EP 3 ก็จบแล้วนะครับ ก็ ติดตามต่อ EP 4 เร็วๆนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กด ถูกใจกดอะไรได้ก็กดนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์เที่ยวกันไปทุกที่กับช่อง TALAY Channel เที่ยวกันไปให้สุดเพราะเราสุดได้ทุกแนว Channel เที่ยวไปทั่ว